นี่ครับลูกจาก หนักไหมครับ กล้ามขึ้นเลย อ๋อนี่คืออันที่ดึงออกมาจาก
ใช่แล้วนี่
ตรงนั้น
ดูมางี้
อะไรไม่มีใครเอาช้อนมากินนะ
ฟืบนี้
แล้วก็เอามาผ่าครึ่งใช่ไหม ผ่าครึ่งแล้วก็จะเป็นแบบนี้
ก็เป็น
นี่แหละครับลูกจากนะ
แล้วก็กินยังไงก็ไม่รู้
ก็เอาช้อนแงะกินเลย
นี่หนู
ต้องลองกินนะ มีช้อน
เอาปลายช้อนนะ
เอา
เนี่ยเอาฝั่งเนี้ย
ปลาย อ๋อเอาฝั่งนี้
ใช่หนูแงะรอบๆครับ
เขาไม่เรียกว่าชิมแล้วเขาเรียกว่า
ที่ไหน
โอ้นี่ครับออกมาเป็นชิ้นแล้ว
อ้าวให้กินก่อน
กินเลย
ยังไม่ได้แค่อีกเพียบเลย